วายป๋าสั่งอะไรยังแหมรู้ใจจัง
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ต้องเล่นตามนะลูกนะ เล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยง
สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส
เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้น
หนูชอบชอบ
มีวิจารณญาณในการรับชม
chef's table ชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
ผู้ชมที่โลกสวยไม่ต้องดูปิดค่ะ
แต่มีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อฟ้าต้องเสียตัว
ปิดค่ะ บอกให้ปิดไงคะ แม่ ดื้อจริง นี่อดทอ ฮัลโหล สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะอยู่กับ เอ็น บี เจ็ดแปดเก้า เว็บตัวมาเลเซียค่ะ เมื่อวานเราไป Museum Mystery เกมใหม่ล่าสุดของ PG มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับมาอยู่ที่ Pinata wins ม้าแกลบม้านินมังกร ม้ากอบกอบอีสัตว์ เริ่ม วิชามารวิชาเดิมวิชาเก่า สามสี่เอาห้าหกเจ็ดฮู้ <coughs> เจ็ดแล้วแปดเก้าสิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเคบาเบิบหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามมับมับสามแล้วนะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวอีให้เกินสองสามสี่สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาอีสัตว์ไม่มาถอยหนึ่งสองสามสี่ดีไม่เกินเบ็ดสิบนะคะ แน่นอน เริ่มเลย อยู่กับพี่อาตาเวนส์กับ เอ็น บี เจ็ดแปดเก้า เว็บตรงมาเลเซียมั่นใจว่าปลอดภัยแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แตกแล้วถอนได้แน่ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโกง เขาเปิดมา สี่ห้า ปีการันตีตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ แต่แต่แต่เล่นไม่เป็นไม่ต้องหัดเล่นรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เล่นมันเป็นสตังค์จริง มันมีได้มีเสียนะลูก มีสติก่อนสตาร์ทโฮระที่สำคัญเราเล่นที่ที่มันชัวร์แล้ว ได้แล้วต้องเอานะคะ โดนแดกไม่ตลกในอีเวนเฮ้ยอีม้าแกลบมึงเฮี้ยนะ แตกดีไม่เกินเบ็ดสิบอะคืออย่างนั้น
Poca madre.
ปกกามาเตบ ไม่มีตัวคูณอดท ถูกจนห้องกากกากบ่มีโตคูณ เซฟคูณสิบไว้ไม่ได้ใช้เลยค่ะอีเวน ตัวคูณสิบที่อยู่เทิงฟ้านั่น อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น จ้า
¡Qué chingón está!
ปาเตบาลาบิกะ สองสามสี่ห้า เฮ้ยอะไรก่อน หก เจ็ดแปดเก้า เฮ้ยมึง ไม่น่าจะได้แดกหรอกว่ะเฮ้ยเฮ้ย นี่นะ นี่นะ ยังไงเอ่ย นี่นะ สิเอากับกูตี
Ya cayó. A recoger.
อีหยังก็แค้น ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยถอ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 ย สิบห้าครับ คูณสิบห้าลงมามีประโยชน์อะไรทอ นี่แน่ เอาไหม
¡Lo hicimos!
แท้แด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  ชาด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 า อยู่กับ เอ็น บี เจ็ดแปดเก้าครับ แม่เล่นตรงนี้มาหลายปีแล้วนะความชัวร์นะยืนหนึ่ง ยืนแม่งคนเดียวไปเลยค่ะอีสัตว์ไม่ใช่ มันแตกแล้วมันถอนได้แน่ไงเราไม่ต้องกังวลว่าอีเหี้ยจะโกงกูไม่ฮื้ออย่างนั้นน่ะไม่มีเรื่องนี้ไม่มีแน่
¡Qué padre!
เขามีชื่อเสียงมาตั้งแต่ตอนนั้นที่เกมบัคเอ่อบาหลีเวอร์เคชั่นไหม ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ มันเป็นเครื่องประกาศตัว ประกาศอิสรภาพจากหงสาวดีเลย ว่าคนอื่นไม่มีใครจ่ายทั้งนั้นแต่ทั้งวงการกูจ่ายกับ จี เอส อยู่สองตัวประมาณนั้น แม่ก็เลยมั่นใจมาก เพราะต่างชาติเขา แม่มีความรู้สึกว่าคนไทยมันฮี่ฮาว่ะมันสู้ต่างชาติไม่ได้เรื่องนี้นะ
Uh.
อันนี้เป็นคอหอสอตอ
Ya cayó.
ไม่ใช่ขี้หีส้นตีนนะ ความเห็นส่วนตัว โอรา เอซึ โอเร แต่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  เฮ้ยมึง ตอนโดดไปเบ็ดสองร้อยห้าสิบกับ น้าฟาดคูณร้อยลงมาถูกสัก พันหนึ่งก็ดีใจแล้ว ไม่ได้หวังเยอะเลย อยู่กับ Pinata wins เกมคัดเพชร เอส บี just Pascal ค่ะ ยังไงเนี่ย ตัวคูณไปใส่เบิร์ดว่า เฮ้ยอะไรเอ่ย ไม่คิดจะลงเองบ้างหรือไงฮัลโหล ลงเองได้นี่ ไม่ต้องให้ใช้กำลังภายในเยอะ เอาละไงอะเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว อย่าเลย ตัวคูณไปไหนหมด
A recoger.
อีหยังก็แค้นมันว่ะ โอระ โอ้ยพิกซี่ กับอีเคบาเบิบทาโก้ เดี๋ยวลูกจะมาว่าอีกมันคือทาโก้แม่ แต่มันร้องว่าเคบาเบิบ มันก็ต้องเป็นเคบาเบิบสิ ก็มันพูด ไม่รู้มันคือเฮียอะไรมันคืออะไรสักอย่างนี่แหละ โฮระโอ้ยอีพิกซี่อีดอกทอง แน่จริงมึงลงมาเด้ ลงมาให้มันรู้จักลงมาให้มันสมฐานะตัวคุณไปใส่ ถูกตั้งหกร้อยอีสัตว์ ตัวคุณบ่มีจักโต กูโดดจนเป็นกบแล้วนะ แทบจะไม่ใช่กบแล้วหน้าเหมือนเขียดตะปาดแล้วตอนเนี้ย อ๋อ เขาใช้สามตัวเนาะสู เฮ้ยกูโดดจนเมื่อย นี่นะ เฮ้ยอะไรก่อน เอาไอ้เหี้ยห้าร้อยสัตว์กดห้าร้อยไปทั้งสองตายเหี้ยเอ้ย เอาชิบหายแล้ว
Poca madre.
ปกกามาเตดไม่มีตัวคูณอีเหี้ย
A recoger.
ตัวคูณไปไหนหมดวะ คืนทุนมาไหมเลิกจริงสัญญาด้วยเกตของเนนารี เนี่ย อะไรเอ่ย เฮ้ย ฮึดสู้หน่อยเว้ย จ้า นอแตด เรียบร้อยดีมึงเอ้ย